สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม ตกไม่แล้ว ตรงประเทศนะครับตรงนี้ภาษี หลังจากกัน ปันหน้าแล้วหันครับผมนี่ พูดแล้วเราก็จอดอยู่พูด จอดอยู่บาดาลอยู่ เอาไปล้างขี้ตม <laughs> ขี้ตมเต็มเลยพี่น้อง มันมีหน้าแปลง น้ำมันขัง น้ำมันขังก็เลยได้ขี้ตมก็ไปล้าง ล้างซีนครับผมล้างซีนรอหน้าออก อย่างเขา หัว เพราะว่ามันบ่ค่อยจีกันกันปานใดกับขี้ตม ซีนรถไถนาสิแหละครับผมต้องคอยดูแลครับผม แต่พระท่านก็โอ้บางอย่างเนี่ยพี่น้อง อย่างไก่ของง่วนโอ้ย เดี๋ยวก็เลยเอาของมากิน จะมาตัด เครื่องตัดเอาบ้างเนาะ มันจะตัวดึงออกมาเป็น ว่าเดี๋ยวมาตีไว้พี่น้อง โอ้ยไม่ละคนก็ได้ ปฏิมาทายมันให้เบิ้งพี่น้อง หลังจากพ่นปุ๋ยไอ้ปุ๋ยมัก ปุ๋ยมักขี้หมูครับผม เป็นน้ำมักขี้หมู แต่มาพ่นเบิ้งใบแหลกขึ้นแหลกขึ้น ประมาณอาทิตย์นึงครับผมนี่ โอ้ขอทาครับ ในอาทิตย์เดียวนึงผมมามาเห็นเนาะ แต่ช่วงไหนสิบุคคลได้มากหลายมืออยู่ ถ้าจะไป ไถนาอยู่ พอดีมันเห็นมาบ้านเขา เลยแบบมาเบิ่งโอ้ยสถาเลย ใบก็เริ่มเขียวเขียวดำเลยพี่น้องเขียวออกเหล่ๆดำๆงามครับงามงามงาม น้ำมักขี้งูแน่นอนพี่น้อง ฝนตกพี่น้องไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆบ่ได้ฝนตก ขอท่าอยู่ครับผม เลย ปลูกมันปลูกนั่นก็ ทดลองให้เกิดใส่ได้ครับผม น้ำมักขี้หมูเฮ็ดบ่ยากหรอกครับ ก็หาขี้หมู แห้งๆนั่น เฮ็ดจักน้อยก็ได้ผมเฮ็ดจักสามกิโลก็ได้ บ่กับ สามกิโลแล้วพอดีพี่น้อง สามกิโลแล้วก็เอาใส่ถุงแยง เอาใส่สางแยงเขียวห่อๆแล้วก็ เอากากน้ำตาลจักแก้วหนึ่ง ละลายน้ำ มักไว้จะขึ้นสองขึ้นครับ มักไว้โดนไปได้ก็ให้ดี ของผมนี่ผมมักไว้เป็นอาทิตย์ มัก หมักเราก็ตั้งไว้ในโฮมพี่น้อง ตั้งไว้ในโฮม พอผมเป็นอาทิตย์เลยผม ค่อยมาเอาเอาออก เอามากรอง กรองเอาแต่น้ำมันใส่ขวดเลย จะได้อยู่ สองสองขวดไอ้น้ำอัดลมครับผม สองขวดน้ำอัดลมขวดใหญ่ จะใส่อันนี้ผมใส่ ประมาณร้อยซีซีครับผมร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรคน เพราะว่ามันมันก็ หลายเดือนเนาะมันมันประมาณเจ็ดเดือนครับผมมัน อายุประมาณเจ็ดเดือน พอดีก็ถือฝนแน่ที่แน่ก็ บ่มีเวลาเอาปุ๋ยมาใส่ก็เลย ทดลองเอาอันหมักขี้หมูมาพ่นเบิ่ง นี่ หามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งประมาณนี้แหละ พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นว่ามัน มันขึ้นบ่คือจังมันคือจังเขียวจังนี้บ่แม่นครับผม แดดออกก็เขียวแห้งแดดออกแห้งดีเขียวแหล่เลยครับผมใบใบก็ใหญ่นำบัดนี้ ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้น อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับผม คือสิบ่ได้ใส่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอตัดต้นแล้วก็ถอนเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ขอเฮ็ดงานก่อนไถนาก่อน พุ่นละแล้วให้เราหน้าแล้วละจังสิได้มา ตัดต้น ถอนแล้วก็ปลูกใหม่ครับผม เพราะช่วงนี้งานยังยังหลายอยู่มื้ออื่นก็ ไปของป้าพูน คือบ้านเจ้าของไปก็ประมาณ หกเจ็ดกิโลนะครับผม ก็สิฮอด ต้องไปแต่เช้าครับผม หน้าเราก็บ่หลายดอกประมาณสิบไร่ แต่ว่ามัน มันมีอยู่สองหม่องครับผมหม่องหนึ่งมันหม่องหนึ่งมันสามไร่ อีกหม่องหนึ่งมันเจ็ดไร่ แต่ว่ามันอยู่บ้านเดียวกันล่ะแต่ว่าอยู่คนละที่อยู่คนละหม่อง แต่ห่างกัน เกือบกิโลครับผมแต่ละหม่อง แต่ว่าถ้าไปจากบ้านผมก็ประมาณเจ็ดกิโลแปดกิโลนี่นะประมาณนั้น คือจังไดเนาะเพิ่นมาใส่ก็ สองปีกับสามปีสามปีแล้วมั้งเพิ่นมาให้ให้ไป ให้ไปอันใช้ให้ ก็คัดบ่ได้ครับผม จริงก็อยากเฮ็ดคนเจ้าของล่ะเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งก็ไถไปจะโดนเนาะ อันปุ๋ยคอกก็ขนไปใส่ดอก ไถกบไปหั่นล่ะ ก็บ่มีเวลามาปลูก อยากปลูกอยู่ครับมัน เพราะช่วงนี้มันก็ ฝนอยู่แต่ว่า ฝนบ่แห้งพี่น้อง ฝนทำนี่ล่ะพอปลูกมัน ถ้าฝนหลายก็ ฝนแห้งหลายก็ ร่องหายหมด ที่จังนั้นผมปลูกตั้งปีปีที่ผ่านมา ปลูกเดือนมิถุนายนครับผมโอ้ยฝน ฝนดีโพด ร่องมันก็บ่ บ่อยู่บ่ <laughs> ไหลไหลไปน้ำน้ำเมื่อฝนมีร่อง ฝนตกหลากลงมันออกไปหมด นี่ครับผม แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่แหละครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม ขอบคุณ หลายๆเด้อครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องเจ้าสิมีเวลาแล้วครับผม มีเวลาไปเยี่ยมไปยาม มื้อนี้ก็ได้ไปยามเนี่ยอยู่ แต่ว่ากันยังบ่ทันหมดทุกคนดอก หนึ่งตะกบผมมีหดหน่วยอยู่กิน นกมากินหมด เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม